สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ เรามาแต่งปั๊มลมกันครับ เพื่อไว้ใส่อุปกรณ์บางอย่างครับนี่อุปกรณ์แบบนี้ครับเนี่ย เราไม่รู้จะเก็บไว้ตรงไหนครับคุณผู้ชมนี่ครับ อุปกรณ์แบบนี้ครับ เรามาดูกันครับว่าแต่งกันกันยังไงครับ นี่ก็หาสแตนเลสครับนี่สแตนเลสเจาะรูนะครับ เจาะรูแล้วก็มาใส่ตรงนี้ไว้ครับคุณผู้ชม สำหรับไว้ใช้งานครับ มาดูกันครับว่าเรา ทำกันอย่างไรครับ อ้าวเจ้าตูบเอ้ย ร้องทำไม แกะออกกันครับคุณผู้ชม อ้าวเรามาใส่ตรงนี้ไว้ครับไว้ใช้งานครับ แบบนี้คุณผู้ชม เราก็ขันไปเลย ไปเจ้าตูบไป อ้าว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  อ้าวเรียบร้อยคุณผู้ชมหลังจากตรงนี้ครับนี่ เอาไว้ใส่ จากตรงนี้ครับเกครับเกวัดลมครับนี่ครับ เสียตรงนี้ไว้ครับ นี่ นี่ก็สาย cable tie ครับ เสร็จเรียบร้อยครับไว้เอาไว้ใช้งานนะสะดวกสบายครับนี่เราก็เอามาใส่ตรงนี้ไว้ครับเนี่ย ถ้ามันไว้ตรงนี้มันมีที่เก็บครับมันมันจะลากดีเป็นไปไม้มาครับใส่ตรงนี้ครับนี่ครับ ก็ถือว่าเรา เก็บให้มิดชิดเลยครับนี่ดู เก็บให้ ดูสวยงามตาครับคุณผู้ชม ก็ถือว่าเรามา apply นะครับ เอาไว้ใช้งานสำหรับ เครื่องไม้เครื่องมือเราที่ให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ก็คงจะล่ำลาคุณผู้ชมไว้ตรงนี้แล้วครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ